ไดโนเสาร์เรียงเป็นแถวแถวไม่สนใจเลย ดูซิเล่นอะไรเอ่ยที่แกเล่นอะไร เล่นอะไร อันไหนเตาอันไหนเตา อันไหนเตา เอ้ยนั่นชาม ไหนปิ่นโตไหนปิ่นโต อันไหนปิ่นโต โอเคเก่งมาก อ่ะอันนี้อะไร ฮะ ฮะ อ่ะเปิดเท เทเทเท อ่ะนับ เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อน อ่ะนับ หนึ่ง เปิดก่อนเปิดก่อน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองอ่ะปิดเอ เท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 ใหม่เทใหม่เท ยังไม่ปิดยังไม่ปิดนับก่อนนับก่อนนับก่อน อ่ะวางไว้ก่อน นับหนึ่ง เออวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอ่ะนับหนึ่งนับหนึ่ง อ่ะเปิด นับหนึ่งหนึ่ง สอง สอง อ่ะเปิด สาม อ่ะปิด อ่ะเปิด สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองเออปิดเอ เก่งจังเลย เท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  เท